สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ระบบฐานข้อมูลด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับสถาปัตยกรรมของ Database ครับเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ Database นะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับสถาปัตยกรรมนะครับของ Database หรือว่า Architecture ของ Database สถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูลนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้โปรแกรมที่ทำงานเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลนั้นสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับในแต่ละลำดับชั้นกันได้อย่าง compatible นะครับหรือว่ามีความเข้ากันได้ในการ โดยที่ระดับชั้นของข้อมูลครับถูกพัฒนาขึ้นโดย Standard Planning นะครับ and Requirements Committee นะครับหรือว่า SPARC นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของ American Nation Standard Integer นะครับหรือว่า เอ็น อี ซี นะครับซึ่งมาตรฐานเหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้โดยที่องค์กรนะครับในส่วนของ เอ เอ็น เอส ไอ Spark นี้นะครับก็มีการอธิบายรายละเอียดของสถาปัตยกรรมของ Database ดังนี้นะครับ การแบ่งนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ระดับด้วยกันนะครับก็คือในส่วนของ external view นะครับในส่วนของ conceptual level นะครับในส่วนของ internal level นะครับก่อนที่จะมาสู่ส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของ physical level นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละ level นั้นมีความหมายอย่างไรนะครับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับก็เป็นองค์กรที่จัดทำดำเนินงานมาตรฐานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ซอฟต์แวร์ที่จะถูกพัฒนาขึ้นมานั้นนะครับมีมาตรฐานตัวเดียวกันนะครับเปรียบเสมือนกับองค์กรที่ใช้เป็นแม่แบบนะครับในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมานะครับของอเมริกา เรามาดูที่เลเวลแรกกันก่อนนะครับเลเวลแรกก็คือเลเวลที่อยู่ในส่วนของ external level นะครับ external level นั้นนะครับเป็นระดับสูงสุดนะครับของชั้นการทำงานของฐานข้อมูลนะครับ โดยที่จะเป็นชั้นที่ทำการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะทำการเรียกใช้ข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในฐานข้อมูลนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทราบถึงรายละเอียดและก็โครงสร้างต่างๆ ของฐานข้อมูลนะครับ เพียงแค่ใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆนะครับ ซึ่งนี้ก็คือระดับชั้นบนสุดนะครับ หรือว่าระดับที่เรียกว่า external level นะครับ เมื่อเราทำการเปรียบเทียบครับกับ ดี บี เอ็ม เอส ที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าผู้ใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ external level นะครับ external level หรือว่า view นะครับ ก็จะทำการทำงานนะครับ ติดต่อกับแอปพลิเคชันโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่จะเข้าถึงในส่วนของการเรียกใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ นี่ก็คือส่วนของ external level external level นะครับ ผู้ใช้งานก็คือ user ที่เรียกใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันโปรแกรมนะครับ ลำดับชั้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Conceptual level นะครับ หรือว่า schema นะครับ Conceptual level ก็จะเป็นระดับการมองข้อมูลนะครับ หรือว่าโครงสร้างของข้อมูลของระบบฐานข้อมูล ซึ่งก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ในการที่เราจะทำงานหรือว่าดำเนินการกับข้อมูลได้อย่างถูกต้อง โดยที่ชั้นนี้นะครับผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับ หรือว่าโปรแกรมเมอร์ต่างๆ ก็จะเข้ามาทำงานในส่วนของ conceptual level นั่นเองนะครับ ซึ่งใน ดี บี เอ็ม เอส นะครับก็มี conceptual level หรือว่า schema นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นหน้าต่างโปรแกรมสำหรับการออกแบบโครงสร้างของข้อมูลนะครับ หรือว่าการจัดสร้าง database ต่างๆ รวมทั้งการกำหนดชนิดของข้อมูลและการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ในส่วนของ conceptual schema นะครับ ในลำดับชั้นที่ สอง ซึ่ง conceptual schema ก็จะทำการสื่อสารกับ internal schema นะครับ และนำข้อมูลออกไปแสดงนะครับ ยัง view หรือว่า external level ก่อนที่จะให้แอปพลิเคชันนั้นดึงออกไปแสดงผลนะครับ หรือว่าให้ผู้ใช้งานใช้งานนั่นเองนะครับ นี่ก็คือระดับของ conceptual level นะครับ เรามีการเรียนรู้ในส่วนของ external level นะครับ conceptual level นะครับ ชั้นที่ สาม ก็คือ internal level นะครับ internal level ที่เราสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ผู้ผลิตหรือว่าผู้พัฒนาโปรแกรมต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ หรือว่า MySQL เป็นต้นนะครับ ซึ่งในระดับชั้นของ internal level ก็จะเป็นระดับของการจัดการความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างข้อมูลนะครับ ของระบบฐานข้อมูลแล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ซึ่งบริษัทผู้ผลิตเหล่านี้ก็จะดำเนินงานหรือว่าทำการพัฒนาโปรแกรมมาให้เรานะครับ เราเพียงแค่ทำงานในส่วนของชั้นของ conceptual level นะครับสำหรับการที่จะออกแบบโครงสร้างของฐานข้อมูลนะครับ ในส่วนของชั้น internal level หรืออาจจะเรียกได้ว่า physical representation นะครับ ผู้ผลิตซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับ MySQL หรือว่า เอส คิว แอล Server นั้นก็จะทำการดำเนินการเกี่ยวกับโครงสร้างข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะจัดเก็บลงในส่วนของฮาร์ดดิสก์หรือว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ให้เรานะครับ นี่ก็คือข้อดีของการที่จะแบ่งลำดับชั้นการทำงานนะครับ ซึ่งในส่วนของ ดี บี เอ็ม เอส ครับ Internal Schema ก็คือซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ผู้ผลิต โปรแกรมจัดการฐานข้อมูลนั้นดำเนินงานให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส คิว แอล Server นะครับ MySQL นะครับ Sybase ต่างๆ นะครับ ผู้ที่ผลิตระบบฐานข้อมูลให้เรานั่นเองนะครับ และในส่วนของชั้นล่างสุดนะครับก็คือ Physical Level นะครับ Physical Level ก็จะเป็นการจัดการเก็บข้อมูลหรือว่าโครงสร้างต่างๆนะครับ ลงไปภายในสื่อที่ใช้ในการจัดเก็บนะครับ รวมทั้งกลไกต่างๆ ที่จะเข้าถึงสื่อที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งก็คือชั้นในส่วนของ Physical Level นั่นเองนะครับ ก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดของกลุ่มของข้อมูลที่ถูกจัดเก็บรวมทั้งโครงสร้างของข้อมูลต่างๆนะครับ การเก็บข้อมูลนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบของโครงสร้างของฮาร์ดแวร์เรานะครับ ที่เราจะใช้ในการเก็บข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในส่วนของชั้น Internal level ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ก็จะดำเนินการให้เรานะครับในการที่จะใช้การจัดเก็บกลุ่มข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อเราทำการเปรียบเทียบกับในส่วนของ ดี บี เอ็ม เอส นะครับ นั่นก็คือกลุ่มก้อนของโครงสร้างของข้อมูลหรือว่า database นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมต่างๆ เหล่านี้ก็จะดำเนินการจัดการให้เรานะครับ เราจะอยู่ในส่วนของผู้ที่ออกแบบนะครับ หรือว่า conceptual schema ในการที่จะออกแบบและสร้างฐานข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะดำเนินการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับ เข้ามาใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานก็จะไม่รู้ถึงโครงสร้างหรือว่า database หรือว่าตารางต่างๆ หรือว่า field ข้อมูลชนิดข้อมูลต่างๆนะครับ เพียงแค่ใช้งานผ่านทางแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะดำเนินการจัดการกับข้อมูลได้นั่นเอง และนี่ก็คือ Architecture หรือว่าสถาปัตยกรรมของ database ครับ ขอบคุณครับ